วันนี้มาเก็บ ดอกแคในสวนค่ะ ดอกแคที่เราปลูกไว้นะคะ มีดอกให้เก็บแล้วค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เก็บไปทำอาหารนะคะ ไปแกงก็ได้นะคะ นึ่งก็ได้ค่ะ ทานสดก็ได้เลยนะคะ ดอกแคมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ พืชผักสวนครัวของเรา ปลูกไว้ก็ดีแบบนี้ละค่ะ นี่ไงคะ สดๆจากต้นเลยค่ะ ไม่ต้องซื้อนะคะ เราปลูกไว้เราก็ได้กินแบบนี้นะคะ ปลอดสารพิษด้วยค่ะนะคะ ดอกแคขาวค่ะ เยอะเลยค่ะ เราปลูกไว้เองเราอยากจะกินแล้วก็ พอเขาติดดอกเราก็มาเก็บได้เลยนะคะ ในสวนของเราเองค่ะ มันจะที่ไหน ปลูกไว้หลายต้นเลยนะคะ คุณตาเป็นคนปลูกค่ะ กิ่งนี้ก็มีค่ะ สวยๆเลยนะคะ แคบ้านค่ะ ดอกกำลังงามเลยค่ะ เก็บกันค่ะ กิ่งด้านนี้ก็มีนะคะโน้มกิ่งมาค่ะ นี่ค่ะ เยอะแยะเลย ไม่เก็บ ถ้าเราไม่เก็บนะคะ เขาบานแล้วเขาก็จะร่วงนะคะ ดอกเขาก็จะร่วงแล้วก็ ติดผลติด ฝักเขาเลยนะคะ เราก็ต้องเก็บค่ะ นี่ ถ้าเราไม่กินตอนนี้เราก็ ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ เราก็จะได้ ดอกแคไว้ทำอาหารนะคะ เต็มเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะ พืชผักสวนครัวของเราค่ะ มีให้เก็บตลอดเลยนะคะ นี่ เยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บต่ออีกนะคะ เก็บดอกแคค่ะ ไว้ทำอาหารนะคะ ไว้แกงก็อร่อย นึ่งอร่อย ลวกจิ้มนะคะ ทานกับน้ำพริกก็อร่อยค่ะ ผัดก็อร่อยนะคะ ดอกแคบ้านค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ